นี่นะครับเตาทองม้วนไฟฟ้านะครับ มันมีงานเทพกับงานบาง มันมีงานนอกกับงานในนะครับ คือจำไว้เลยครับ เตาทองม้วนไฟฟ้าเนี่ย มันมีงานนอกกับเลดนอกกับเลดใน ถ้าเลดในเราจะเหนือกว่า เราจะทำด้วย Made in Thailand ไง ดีมากครับตัวนี้ครับ เนี่ยแล้วก็เราลอกสติ๊กเกอร์ได้ข้างหน้ามันยังใหม่อยู่ คือเหล็กหนาเลดหนาไม่ใช่เหล็กนะ เป็นเลดหมดเลยทำด้วย handmade อะครับ มีงานนอกงานใน อันนี้เป็นงานงานใน นี่นะ คู่มือภาษาอังกฤษ สวยครับตัวนี้ทนใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เลยครับ เนี่ยราคานี้เลยครับ จัดจัดส่งครับ เดี๋ยวผมส่งให้ฟรีเลยช่วงนี้ครับ ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทางได้ครับ สองหัวสองหัวสองหัวครับ